แหล่งข่าวของผมนี่เชื่อถือได้จริงๆ นะครับ สายลับของผมนี่เชื่อถือได้จริงๆดำออกมารับสารภาพนะครับ ว่าเอาที่นะครับ จะไปค้ำประกันตัวเอง นะครับ แต่ ไม่ได้เอาไปจำนอง กูไม่ได้บอกมึงเอาที่ไปจำนอง กูบอกมึงเอาที่เข้าไปค้ำประกันตัวเอง ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อัจฉริยะนิยาย เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรส ในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่สามก็ผมเจ้าของช่องไม่ขอรับผิดชอบ อีดำตับเป็ดนะครับ ได้ออกมารับสารภาพแล้วนะครับ ว่าจะเอาบ้านหลังนี้นะครับ ไปตีราคาจริง แล้วก็จะเอาบ้านหลังนี้นะครับ ไป ตีราคาเพื่อที่จะค้ำประกันตัวเองในคดี บุกรุกป่าละเมาะในนิทานเรื่องนี้ครับ ดำยังออกมาปากดีเหมือนเดิมครับ นะครับว่า บ้านก็บ้านของเรา ที่ก็ที่ของเรา แหมที่ที่มีโฉนดยอมรับเป็นของมึงอีเวน แต่ที่ป่าละเมาะห้าไร่เนี่ย เสือกไม่ยอมรับ จริงไหมครับ แหมที่ที่มีโฉนดนี่ยอมรับ แต่ที่ห้าไร่เสือกไม่ยอมรับ ทุกท่าน ดำนะครับ ออกมาบอกที่ที่ของเรา ไม่เหมือนใครบางคนรอเงินแม่ไปแซะไอ้ไหลอีก นะ ไปแซะไอ้ไหลอีก นะครับ ออกมายอมรับสารภาพแล้วนะครับ โอ้โหขอบคุณข้อมูลจากสายลับที่แม่งส่งข่าวมาเป๊ะจริงๆ ว่าไอ้ดำกับไอ้โล้นเตรียมตัวที่จะเอาบ้านหลังนี้ไปตีราคา เพื่อที่จะให้เอาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันตัวเองในคดีป่าไม้ นะ เอาไปตีราคาแล้ว แล้วก็ กูไม่ได้บอกว่าเอาไปจำนองอีเวน กูบอกว่ามึงเอาบ้านเข้าไปค้ำประกันตัวเอง เห็นไหมครับทุกท่าน มึงฟังกูให้ดีๆนะ มึงจะไม่เหลืออะไรเลย เงินที่มึงได้มาจากการตุยของลูกมึง เขาจะเอาคืนหมด นะ น้องตุ๊กตาจะเอาคืนหมด มึงได้มาเท่าไหร่ นะครับ เขาจะเอาคืนหมด กูบอกไว้ให้ นี่ก็คือเวรกรรม ตอนนี้เอา ตอนนี้เอาอะไรคืนไปบ้างนะครับพี่ครับ เอาคืนไปแล้ว ที่ห้าไร่เสียเงินฟรีไปแล้ว สองแสน นะ เสียเอาอะไรคืนเอาคือเอาอะไรคืนอีกล่ะ เอาอะไรคืนอีกล่ะ ที่อีกแปลงหนึ่ง ที่อีกแปลงหนึ่ง กำลังจะเอาคืนมาอีกแล้ว เอาอะไรคืนนะต้องเสียเงินประกันตัวอีกกี่แสน เสียค่าปรับกี่แสนกี่ล้าน เขาเอาคืนไหมครับเขานี่เริ่มนี่เขาเริ่มเอาคืนแล้วนะ เงินที่เอาได้มาจากการตุยที่ไปหลอกเงิน เอฟ ซี มา อะไรต่างๆเอาลูกมาหากินนี่เขาเริ่มเอาคืนแล้วนะ บ้าน ที่สกลบือที่เอาเข้าประค้ำกันตัวเองก็กำลังจะถูกยึดอีก เพราะไม่มีเงินสร้างต่อกลายเป็นบ้านร้าง กลายบ้านผีสิงทำอะไรก็ไม่ไม่เสร็จเป็นชิ้นเป็นอัน นี่คือเวรกรรมที่น้องตุ๊กตาในทางนี้เขาจะเอาคืนให้หมด เห็นหรือยัง เอฟ ซี เห็นอะไรยังเขาจะเอาคืนให้หมด เป็นไงครับทีนี้ นะครับ เงินร้อนเงินที่ได้มาจากการหลอกลวงคนอื่น มันก็จะร้อน มันก็จะเผาเอาคืนได้หมด เป็นไงครับ น้อง แยกพ่อออกจากแม่แล้ว เพราะรู้ว่าแม่ชั่ว ทำหนูทำไม แยกเอาแล้วครับ แล้วก็พยายามทวงคืนให้อะไรหมดทุกอย่าง จนตอนนี้อีดำจะหมดตัวแล้วนะครับ มันไม่ได้บูมเหมือนเมื่อก่อน ผู้ใหญ่ใจดี ก็ไปเนรคุณเขา ทีบหัวเขาส่ง เห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นอะไรกันไหมครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ ทุกท่านเห็นอะไรชัดไหมครับ เขาจะเอาคืนหมดไอ้เรื่องบ้านมึงอะไรมึงมึงจะเอาเข้าไปจำนองมึงจะเอาไปไม่ใช่จำนองมึงเอาเข้าไปตีราคาก็เรื่องของมึงบ้านมึงกูไม่ว่าหรอก เออหัดออกมายอมรับความจริงบ้าง เอออย่างเงี้ยโอเค หัดออกมายอมรับความจริงบ้าง นะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่มึงได้มาจากการตุยของลูกมึงจะต้องถูกคืนให้หมด น้องเขาทวงคืนให้หมดจำคำกูไว้ดำ ตอนนี้มึงเห็นหรือยัง หืม ตอนนี้เห็นหรือยัง เห็นหรือยังครับ เพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้ครับอีดำออกมารับสารภาพก็โอเค นี่คือเวรกรรม ครอบครัวก็แตกแยกกัน พ่อแม่ก็ไม่เอาพี่น้องก็ไม่เอาต้องอยู่ตัวเดียวอยู่กับลูก เอฟ ซี เห็นอะไรยังครับ เห็นคำสาบานยังนี่คือคำสาบาน เชื่อแล้ว เอฟ ซี เชื่อหรือยังอะเรื่องคำสาบาน คำสาบานมันทำงาน วัดหลวงปู่นะครับที่อยู่บนเขานะครับผมบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ ศักดิ์สิทธิ์อย่าทำเป็นเล่นนะครับ ทุกวันนี้ดูครับใครย่อยยับมากกว่ากัน ระหว่างสองฝั่ง ใครย่อยยับมากกว่ากัน ไปคิดพิจารณากันเอา นะครับ ใครย่อยยับมากกว่ากัน ถูกต้องไหมครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับคำสาบาน ที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง และเห็นผลอย่างต่อเนื่อง นะครับ ดำ อีกหน่อยบ้านที่มึงซุกหัวนอนอยู่มึงก็อยู่ไม่ได้ เชื่อผมปะ เชื่อผมปะ อืม บ้านที่ซุกหัวนอนนี้มึงจะอยู่ไม่ได้ จำคำกูไว้ดำ จำคำกูไว้ให้ดีๆ นะ ฝากไว้ให้ดำคิดพิจารณา นะ โอเคครับ เอฟ ซี ครับมันออกมารับสารภาพก็ดีแล้วอย่างน้อยนะครับนะมันก็ยืนยันข้อมูลที่ผมได้มามันก็จริงอะแหล่งข่าวผมคนนี้ใช้ได้ นะ อืม ถือโอเคครับนะก็เตรียมตัวเข้าไปอยู่ในห้องขังเล็กๆก่อน ฝึกไปก่อนที่ถุนศาลฝึกไปก่อน ก่อนที่จะเข้าเรือนจำก็ต้องผ่านที่ถุนศาลก่อนทุกคนนะครับ ทุกคนครับไม่มีใครเข้าเรือนจำเลยหรอก ต้องฝากศาลก่อนต้องผ่านศาลก่อน เข้าใจปะ เออโอเคครับนิทานนะครับนิทาน เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ